ศาสนพิธี ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 บทที่ 2 พิธีเจริญพระพุทธมนต์
มาหาหนังสืออะไรเหรอเอ ให้เราช่วยไหม
บุญมาพอดีเลย เราหาหนังสือเกี่ยวกับพิธีเจริญพระพุทธมนต์อยู่จ้ะ แต่หาไม่เจอสักที
อยากรู้เรื่องพิธีเจริญพระพุทธมนต์เหรอ ครูอธิบายให้ฟังดีไหม
เย้ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู เมื่อวันอาทิตย์ที่บ้านนิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ หนูเลยอยากเข้าใจที่มาที่ไปของพิธีนี้ค่ะ
ถ้างั้นเริ่มตั้งแต่ความเป็นมาของพิธีเจริญพระพุทธมนต์เลยก็แล้วกันนะ การเจริญหรือการสวดพระพุทธมนต์มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเพื่อป้องกันอันตรายและให้เกิดความสุขสวัสดีแก่ผู้ประกอบพิธี การเจริญพระพุทธมนต์นั้นเมื่อเจริญหรือสวดด้วยจิตเมตตาว่าขออานุภาพพระปริตรจงคุ้มครองปกปักรักษาทุกเมื่อมีจิตเป็นสมาธิแน่วแน่ย่อมทำให้พระปริตรมีพลังและอานุภาพยิ่งขึ้นดังเช่นการสวดพระปริตรในสมัยพุทธกาลสมัยหนึ่งได้เกิดภัยคือความแห้งแล้งขึ้นในเมืองเวสาลีทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเสียหายมากเป็นเหตุให้ข้าวยากหมากแพงเกิดโรคระบาดอย่างร้ายแรงทั้งพวกอมนุษย์ก็เบียดเบียนชาวเมืองเวสาลีล้มตายจำนวนมากชาวเมืองจึงไปกราบทูลกษัตริย์ลิชวีให้ช่วยขจัดภัยพิบัติกษัตริย์ลิชวีทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าจะทรงช่วยขจัดภัยพิบัตินั้นได้ทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองราชคฤห์จึงแต่งตั้งเจ้าลิชวีสององค์พร้อมเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้าพิมพิสารที่เมืองราชคฤห์ทันที เจ้าลิชวีทั้งสององค์เสด็จถึงเมืองราชคฤห์ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารกราบทูลเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวเมืองเวสาลีและมีความประสงค์จะกราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดชาวเมืองเวสาลีจึงพากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาว่าถ้าพระองค์เสด็จไปภัยทั้งปวงจะสงบลงเป็นประโยชน์แก่ชาวเมืองเวสาลี จึงทรงรับการอาราธนาของเจ้าลิชวี กษัตริย์ลิชวีทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงรับนิมนต์แล้วทรงประกาศให้ชาวเมืองทราบและให้จัดเตรียมการรับเสด็จอย่างยิ่งใหญ่ตลอดระยะทาง3 โยชน์ เมื่อพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก500 รูปเสด็จถึงเมืองเวสาลีด้วยเรือนแพที่พระเจ้าพิมพิสารรับสั่งให้ต่อถวายเพื่อเสด็จข้ามแม่น้ำคงคา กษัตริย์ลิชวีทรงลุยน้ำไปรับเสด็จพระพุทธเจ้าด้วยความปลื้มปิติ กราบทูลอาราธนาให้เสด็จเข้าเมืองเวสาลีด้วยพระพุทธานุภาพทำให้ฝนตกอย่างหนักน้ำท่วมทั่วเมืองเวสาลีเพื่อล้างสิ่งสกปรกและซากศพทั่วเมืองให้หมดไปทำให้เมืองเวสาลีกลับมาสะอาดสงบดังเดิมเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จถึงประตูเมืองเวสาลีท้าวสักกะเทวราชพร้อมด้วยเทพบริวารเสด็จมาชุมนุมอยู่ณที่นั้นด้วยทำให้อมนุษย์เป็นอันมากพากันหลบหนีไปแต่ยังมีหลงเหลืออยู่บ้างเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่ประตูเมืองเวสาลีได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์เธอจงเรียนเอารัตนสูตรนี้จาริกไปภายในกำแพงเมือง3 ชั้นกับพวกกุมารลิชวีทำพระปริตให้ทั่วเมืองเถิด พระอานนท์เถระ เรียนพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้แล้วนำบาตรศิลาของพระพุทธเจ้ามาใส่น้ำถือไปยืนที่หน้าประตูเมืองน้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณจากนั้นเข้าไปภายในพระนครเดินประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วเมืองเวสาลีภัยทั้งหลายและอมนุษย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็หายไปหมดสิ้นโรคภัยไข้เจ็บของชาวเมืองก็สงบลงชาวเมืองเวสาลีต่างพากันออกมาจากบ้านเรือนนำดอกไม้ของหอมบูชาพระอานนทเถระซึ่งเดินประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปทั่วเมืองตลอดคืน
โอ้โห บทพระพุทธมนต์นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้วบุญพระโบราณอาจารย์พิจารณาเห็นความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธมนต์จึงได้รวบรวมพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรและบทอื่นๆมาเป็นพระปริตรเรียกว่า7ตำนานบ้าง12ตำนานบ้างหรือเรียกชื่อตามพระสูตรนั้นๆบ้างเพื่อให้พุทธศาสนิกชนสวดหรือเจริญเป็นเครื่องป้องกันภัยอันตรายและเกิดความสุขสวัสดีแก่ชีวิต
ในงานทำบุญที่บ้านหนู ตอนท้ายพระสงฆ์ท่านพรมน้ำมนต์ให้ด้วยล่ะค่ะ เกี่ยวข้องกับพิธีนี้ด้วยหรือเปล่าคะคุณครู
ใช่แล้วเอการที่พระอานนทเถระนำบาตรศิลาของพระพุทธเจ้าบรรจุน้ำพระพุทธมนต์จนเต็มบาตรเดินประพรมทั่วเมืองเวสาลีในคราวนั้นถือเป็นแบบอย่างในการทำน้ำพระพุทธมนต์และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ปัจจุบันนี้นั่นเอง
หนูเข้าใจแล้วค่ะ คุณครูอธิบายละเอียดเหมือนหนูได้อ่านหนังสือเลย รู้อย่างนี้หนูเดินไปถามคุณครูตั้งแต่แรกดีกว่า <laughs>
<laughs> ทีหลังสงสัยอะไรก็มาถามได้เลยนะอ้าวหมดเวลาพักเที่ยงไปเข้าห้องเรียนกันได้แล้ว
ค่ะ
ครับ